สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะคำเตือนคลิปนี้เป็นแค่แนวทางไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ วันนี้เป้เขียน เป้เขียนวันที่ผิดเนาะ ขอโทษด้วยค่ะ อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ หวยเราเข้าพิเศษเนาะ หวยเราเข้าพิเศษนะคะ ยี่สิบเก้า มีนา หกสี่ นะคะ เด่นของเราคือ แปด นะคะ สายวิ่งสายรูดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถ้าวิ่งก็จะเข้าสองนอยนะคะ แต่ถ้าไม่วิ่งไม่รูดก็เข้านอยหนึ่งนะคะ เข้าพิเศษนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ อ่า เป้จะเป็นลม นี่นะคะ เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ด มันออก หกเจ็ดหนึ่ง เนาะ อือหือ จะเข้าให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ สามตัวเนาะ อ่ะ ไม่เป็นไร มาเอาใหม่ มาเอาใหม่นะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะ เอฟ ซี พรุ่งนี้เนาะ เป้จะมีปัญหาเรื่องกล้องทุกวัน อ่ะ โอเค โอเค เราจะย้อนตัวเดิมนะคะ เราจะย้อนตัวเดิมเนาะ มาดูกัน อ่ะ มาลุ้นกันนะคะ เด่นคือแปดเหมือนเดิมนะคะ เด่นแปด รองคือเจ็ดนะคะ แปดหก แปดแปด แปดเจ็ด แปดเก้า แปดสาม เจ็ดเก้า เจ็ดสามนะคะ โอ้ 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 ก็ว่าอยู่ โอ้ย โทษนะคะ ยุงกัด เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด แล้วก็หกเก้านะคะ จริงๆตัวนี้เป็นตัวกันเป้เนาะ เก้าแปดสาม ศูนย์แปดเก้า หกเจ็ดเจ็ด วิน สามแปดเจ็ดเก้าหกศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนเล่นอย่างมีสตินะคะ เอาพอประมาณตนเนาะ พอหอมปากหอมคอนะคะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะ ก็ถ้าไม่เป็นการรบกวนเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ พรุ่งนี้เย็นขอให้เป็นวันโชคดีนะคะ ปังๆรับเงินทุกวันนะคะ เราแตกมา สามวันติดหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อใช่ค่ะ เราแตกเป็นวันที่สามนะคะ สามวันติดพรุ่งนี้จะเป็นวันที่สี่นะคะ เนาะ มาลุ้นกันว่าจะเป็นวันที่สี่หรือเปล่านะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ